อืม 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 ลูกชิ้นแซ่บขนาดพี่น้อง โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวังปลายสู้ขู่สุขคนครับผมมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ต้มเส้นมาฝากมาต้อนพี่น้องครับผมมาแบบจานใหญ่ๆเด้อเครื่องโอ้ยอลังการอลังการพี่น้อง มีฮอตเลือดกระเทียมเจียวโอ้ยเป็นตาหอมขนาดครับผม ใส่พริกใส่หยังมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องปรุงมีฮอตลูกชิ้นมีฮอตหมูสามชั้นพี่น้องมื้อนี้ ใส่เข้าไปพร้อมโอ้ยโหระพาพี่น้อง เอาบ่าวแม็กขออนุญาตคนกันเด้อครับผมมีฮอตมะระเด้อพี่น้องเด้อ พูดนะโอ้ยเบิ่งเส้นเด้อล่ะ แม็กใส่เบิ่ง พูดนะโอ้ สีเหลืองทองดีขนาดพี่น้อง ขออนุญาตคนก็ได้ครับผม มามานี่พี่น้อง ได้การแล้วครับ อืม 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 ลูกชิ้นแซ่บขนาดพี่น้อง อืม เส้นไหมพี่น้องเอ้ย เหนียวนุ่มขนาดครับ โหนะ โอ้โห ขมอำลำแซ่บขนาดเลย อื้อหือ รายการครับ เมนูคืออยากพี่น้องเอ้ย โดนแล้วครับบ่ได้กินเมนูนี่ อืม โหระพางามงาม เอาอยู่สวนหลังบ้านครับ มะระกับสวนหลังบ้าน ปลูกเองกินเองพี่น้อง อืม แซ่บบ่คักครับ เลือดนี่ก็เข้ากันดีนะพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับ จัดมาถ้วยบางไงพี่น้องเอ้ย สุดยอด แซ่บครับ กึดกึดกึดดีขนาดเลยพี่น้อง เลือด ซื้อมันมา สุดยอด โอ้ขมออม ขมคักเนาะ ขนาดเอาข้างในออกเลย โอ้ โอ้ขออยากกินนั่งแล้วครับผม เอา แกงเส้นต้มเส้นพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แวกในเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแห้งพี่น้องนอนรับแรงเงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ